ไฟต์รีแมตช์มาร์ติเนซ-อิโอกะจะถูกยกเลิก โดยล่าสุดดูเหมือนว่าการชกรีแมตช์ระหว่างเฟอร์นันโดมาร์ติเนซแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์เบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี เอ กับทางคาซูโตะอิโอกะจะถูกยกเลิก หลังมีบัญชีทวิตเตอร์เฟอร์นันโดบาโบซานักวิเคราะห์มวยโลกได้โพสต์ล่าสุดว่าน่าเสียดายจังจะไม่มีการแข่งขันระหว่างปูม่ามาร์ติเนซกับอิโอกะในครั้งที่สอง ปูม่าป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เฟอร์นันโดจะหายเร็วๆนี้ ซึ่งจากโพสต์นี้ดูเหมือนว่าการแข่งขันที่จะจัดขึ้นที่โอตาซิตี้เจเนอเรลยิมเนเซียมในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในวันส่งท้ายปีเก่าจะต้องเลื่อนไปจัดในปีหน้า โดยมาร์ติเนสนั้นไม่สามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับสื่อ หรือแถลงข่าวได้ก่อนการชั่งน้ำหนักตัว โดยไม่มีข้อมูลว่ามีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการหรือไม่ สำหรับมาร์ติเนสเจ้าของสถิติการชกชนะ สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก เก้า ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาเป็นนักชกชาวอาร์เจนตินาในวัย สามสิบสาม ปี เขาคว้าแชมป์ ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี เอ ในเดือนกรกฎาคม โดยเอาชนะอิโอกะ มาร์ติเนสสละแชมป์ ไอ บี เอฟ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม การชกในครั้งนี้ถือเป็นการชกเพื่อแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เท่านั้น ส่วนคาซึโตะอิโอกะ เขามีอายุ สามสิบห้า ปี สถิติการชกชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบหก ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง อิโอกะจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ไม่แพ้ใครในการชก เก้า ไฟต์หลังสุด นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า จนกระทั่งล่าสุดเขาพ่ายแพ้ให้กับมาร์ติเนสนั่นเอง